จังหวัดสงขลา เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของประวัติศาสตร์ เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนสามเชื้อชาติคือ ไทย จีน และอิสลาม ซึ่งอาศัยอยู่ณดินแดนแห่งนี้ร่วมกันมานานนับร้อยกว่าปี ชาวบ้านทั้งสามกลุ่ม ต่างมีวัฒนธรรมการบริโภคอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เรามาทำความรู้จักสงขลาให้มากยิ่งขึ้น โดยผ่านวัฒนธรรมอาหารของชาวสงขลากันเลยครับ เต้าคั่ว หรือที่เรียกกันว่าสลัดทะเลสาบ อาหารท้องถิ่นของคนสงขลา กินง่ายได้คุณค่า มีต้นกำเนิดมาจากประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ คนท้องถิ่นนิยมทานเต้าคั่วกันช่วงเช้า ทานเป็นอาหารจานหลัก หรือจะเป็นอาหารว่างรองท้องก็ได้ มีส่วนประกอบคือหมี่หุน ผักบุ้งลวก ถั่วงอกลวก แตงกวา หูหมูพะโล้ เดือดหมู กุ้งทอด และเต้าหู้ ข้าวมันแกงไก่ อาหารท้องถิ่นสงขลา หรืออาหารพื้นเมืองสูตรดั้งเดิมของชาวสงขลา โดยเฉพาะชาวมุสลิมปักใต้ จะนิยมกินกันในตอนเช้า เป็นอาหารที่อิ่มท้องครบรสและราคาไม่แพง ข้าวสตู อาหารท้องถิ่นดั้งเดิมที่มีมานานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นอาหารขึ้นชื่อในย่านเมืองเก่าสงขลา ขนมบูตู ขนมพื้นถิ่นที่หากินได้ยาก เป็นขนมมุสลิมโบราณที่เหลือเพียงเจ้าเดียวในตัวเมืองสงขลา ขนมบอกหรือหนมบอกทำมาจากแป้งข้าวเหนียว น้ำผึ้งโหนดหรือน้ำตาลปี๊บและมะพร้าว โดยนำส่วนผสมเหล่านี้ไปผ่านขั้นตอนตามสูตร ก่อนนำใส่กระบอกไปนึ่ง ผ่านความร้อนจากไอน้ำเพื่อให้แป้งขนมสุก จากนั้นก็ใช้ไม้ไผ่ลากลมยาวๆ คล้ายตะเกียบ กระทุ้งเนื้อขนมที่นึ่งสุกมาแล้ว คลุกกับมะพร้าวขูดที่เตรียมเอาไว้ ขนมค้างคาวมีเฉพาะที่สงขลาเท่านั้น ใช้แป้งข้าวเหนียวนวดกับกะทิ ปั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายตัวค้างคาว ใส่ไส้ที่เป็นกุ้งผัดกับมะพร้าวขูด รสเค็มหวาน ห่อแล้วนำไปทอดกรอบเลย วัฒนธรรมอาหารทั้งหมดนี้ เป็นวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นของชาวสงขลา หากใครกำลังหาที่พักผ่อนหย่อนใจกินเที่ยว และถ่ายรูปชิคๆในวันหยุด แนะนำเลยที่นี่ครับ ย่านเมืองเก่าสงขลา